วันนี้หนูจะมา หาประสบการณ์ด้วยเพลง หนูจะร้องเพลงอะไรครับ
ร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านกับเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนค่ะ
โอ้โหเอาเพลงเดียวได้ไหม
เอาเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนก็ได้ค่ะ
เอาน้ำตาหล่นมันเร็วนะลูก อ่ะแล้วแต่ลูกถนัดเพลงไหน
น้ำตาหล่นบนที่นอน
เอาน้ำตาหล่นบนที่นอน
ตาหล่นระวังลิขสิทธิ์นะแม่
โอ้ติดลิขสิทธิ์เอาหอบฝันดีกว่านะลูกเนาะ น้ำตาหล่นบนที่นอนนี่มีลิขสิทธิ์บังเอิญยูทูบเบอร์เราเยอะหน้าเวทีวันนี้ คนเห็นหนูทั่วประเทศเลยทั่วโลกด้วย หอบฝันมาหลังห้านพี่อุ๋งอิงอยู่ด้วยดีใจไหม
ดีใจค่ะ
อ่ะอาจารย์ครับขอหอบฝัน เจ้าของเพลงนั่งอยู่ตรงนี้ ร้องให้เจ้าของเพลงฟังเลย ร้องเต็มที่
อยล้านสา บ่ขึ้นว่าพ่อก็สิแม่ เด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนหมอลำเหมือนมาลังเถื่อมี FC นำเขา หอบเอาความฝัน เจ้าอยู่หลัง หัน เปิดฟ้าบันดาล ความฝันเก่าย้อนมาส่ง ให้ได้พบพ่อ ตามพ่อผู้หัวหน้าวง ให้ดีใจ บ่ยืนงงของหัวหน้าวงลำเขาวงหมอลำหัวหน้าเหมือนทำกีฬาหมอลำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้คือพอแต่ว่าบ่เก็บเพื่อลักหน่อยลาวสา บ่ขึ้นว่าพ่อก็สิแม่ตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนหมอลำเหมือนว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงกลางลงป้า เอาให้ไปเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง
เด็กอายุ9 ขวบครับบางท่อนน้องก็ไปได้ดีบางท่อนน้องอาจจะคุมเสียงยังไม่ได้ หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆถือซะว่าวันนี้โชว์ความสามารถครับเด็ก9 ขวบเนาะ ยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับครับผมที่มาร่วมบุญร่วมกุศลครับสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณครับด้านข้างนี้จะเป็นกะทิแท้ตาอร่อยดีครับ คู่บ้านคู่เรือนคู่บ้านคู่ครัวความนัวความแซ่บต้องฝากนี่เลยครับกะทิแท้ตาอร่อยดีครับพี่น้องแวะเข้ามาครับบางเว้นหันปาดก็จะได้แม่ครัวมาแต่ทางไหนบุพยุทธไปเฮ็ดขนมอยู่หัน
ใส่
นี่
เอานี่ดิ
ใช่
ฝีมือสุดยอดในสองสาวนี่
เนี่ยโอ
แมน้ มันไม่ต้องปีน แค่แกะกล่องก็พอครับไปที่
ยุคนี้เขาไม่ได้ปีนแล้ว
ใช่เขาไม่ได้ปีนแล้ว
แกะกล่องเลยใช้เลย
วันนี้ขอบคุณทางเจ้าภาพเส้นสัญญาหลังหันเมื่อกี้นี้
ครับผม
นะครับไปเบิ่งสถานที่เป็นที่เรียบร้อยครับงานใหญ่งานวันที่ 26 กุมภา
26 กุมภา
ปี 69 วัดชมชื่นนะครับบ้านจำปาตำบลเชียงพิน
69 โอ้โหครับผม
นะครับขอบคุณท่านเจ้าภาพเด้อที่พอมาเฮ็ดสัญญาอยู่หลังหันหลังเวทีนะครับเจอกัน
ฝั่งนี้เลยครับ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วอยู่ที่
กับปีนี้อยู่ที่ศรีสะเกษ
ครับผม
เป็นส่วนมากนะครับศรีสะเกษทั้งสุรินทร์
แม่น
จุกรามแมวบองโอนกุดเรียแซมไซ อยู่โซนนั้นพุทธจนวสีโพได้แล้ว
สิบอกภาษาเพื่อนใดแล้ว
ปีสีมา
ครับ
อุดรมาหลายแล้วได้บ่นี่
อุดรเริ่มมาแล้ว
เมื่อวานเมื่อก่อนกับเส้นสัญญาเมื่อนี้ก็อีกนะครับขอบคุณทั้งอีพอทั้งวัดจำปาวัดชมชื่นวัดฉลอง
ครับ แม่
หอระฆัง
โอ้
งามงามมาดี
สาธุสาธุ
ไปเบิ่งอยุมองหันเนาะขอบคุณท่านเจ้าภาพและขอบคุณพี่น้องทางบ้านคา
ครับ บันคามือนีครับผม
เมื่อนี้ ตำบลเมืองเพีย
แม่
ทางกุดจับพี่น้องเฮามาหายแรงใจแรงใจบอกว่าเมื่อนี้มาหลาย
มือนี้มาหลาย
เพราะเป็นเขตรอยต่อหลายอำเภอ
ใช่
โดยเฉพาะพี่น้องทางเมืองอุดร
ในจากทางหนองบัวซ้อแน่ทางอำเภอเมืองแน่
แมน บ่ไก่บ่ไก่มื่อนี้มายามพี่ยามน้องส่วนทางนี้
ครับผม
อ่ะตอนนี้เป็นช่วงนี้เป็นช่วง check sound อยู่นะครับ
เป็นช่วง เช็คสาว
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยอาจารย์นักดนตรีตอนนี้ check sound เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ลงไปดื่มน้ำปัสสาวะและจะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ห้วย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 โอ้โห
ไม่ยัง
เพียงจะวางสั่น
เอาไปยังไม่ผิดหมดเลย
จะว่าอย่างไร
ดื่มน้ำปัสสาวะ
นั่นแหละไอ้เราจะไปกินโอ้ยก็เอาไปเนาะพอ
บอแมนดื่มน้ำแล้วก็ปัสสาวะทุกอย่างเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยแล้วขึ้นเวทีเพราะว่าสาวน้อยไปแพ่งเสด็จตั้งแต่หัวค่ำจนว่าแจ้งโคโล
เจ้าก็บอกเวียนพักไปดื่มน้ำปัสสาวะไปนี่ไหม เอาฝากพี่น้องทั้งนี้ครับกะทิแท้ตาอร่อยดีทั้งหุ่นในพยศ
จ้ะ เสร็จแล้วเดินไปหาหนุ่มหล่อสาวสวยอยู่ที่บูธของเครื่องดื่ม M150 วันนี้มีกิจกรรมดีๆนั่นไปชิมฟรี
นั่นไง ชิพี่
ชิมฟรีกับเครื่องดื่ม M150 นะครับและร่วมลุ้นเล่นเกมคอยว่ายากยากขันล่อลิงล่อเลี้ยมาหลายๆเนี่ย
โอ้ เล่นเกม <laughs>
แวะไปนะครับแวะไปไปร่วมนะครับวันนี้เรามีเสื้อมาแจกด้วย
โอ้มีของแจก
แต่ท่านต้อง
M150 นี่มาทุกครั้งเน้นแจก
ใช่
เน้นแจก
วันนี้ไม่ได้มาขายนะจ๊ะ M100 ไม่ได้มาขายเพราะฉะนั้นครับพี่น้องเข้ามาหลายผัวหลายคนบอกว่าไก่เขามาเห็นบูธ M100 มาตั้งนี่เพิ่นมาขายไม่ได้มาขาย
ครับผม
แต่เราเอารถดั้งเดิมครับเราอยู่กับพี่น้องยาวนานมาถึง40 ปี
นอนเลย
ฉลองครบรอบ40 ปีสำหรับเครื่องดื่มชูกำลัง
แม่น
พี่น้องนิดได้เวลาคือรถขับรถขับล่าเหตุเวียกเหตุงานไปให้กรีดยางจังสิ
โอ้ แม่นไปใส่มาใส่ขาดได้
ไปตะเดิกพอหลอดเอา
M150 แม่น